ไปทางนอกพี่น้อง ไปอั่นโลตัสนะคะ พาเพิ่นพาเพิ่นไปซื้อโจ๊กมาต้มกิน จักหน่อยก่อนนะคะ อิหยังเด้นี่เนาะ คล้ายๆมะกล้วยไผมาแกะมะกล้วยใส่นี้ อืม กล้วยไผมาแกะมะกล้วยใส่เบาะรถ ไปเร็วเร็วเร็วรอนุ้ยน้อยเพิ่นไปเปลี่ยนกางเกงก่อน ใส่ขายาวนะคะ ไปบิไปอั่นโลตัสพาเพิ่นไปซื้อโจ๊กมาต้มพี่น้องเลยมื้อนี้บรรยากาศกันเนาะจ้ะ แจ้งจงโป่งเจงเป่งอยู่เด้ อืมบ่ได้ไปโรงเรียนมื้อนี้ เพราะว่าเพิ่นนั่นเมื่อวานนี้พาเพิ่นไปทะเล ไปแล้วฝนพัดตกรินหมู่เจ้าเอ๋ยตกรินแล้วบัดนี้ก็ยามมื้อคืนมาหายใจลำบากมันเป็นคล้ายๆขี้เสลดเสมหะในลำคอมันอุก แถวๆนี่อ่าลำคอกับหน้าเอิกเพิ่นนี่โอ๊ยหายใจลำบากพี่น้อง เพิ่นเคยเป็นประจำปอด ปอดเพิ่นเป็นแบบแต่ยังน้อยก็เป็น เป็นปอดบ่ดีแต่ยังน้อยพู้นเดะพี่น้อง มันก็สิมีผลมาแต่น้อยๆพู้นล่ะปอดเพิ่นนะคะ เออ คันเจออั่นกินไอศกรีมแหน่บ่ได้เดะพี่น้อง กินไอศกรีมแบบเย็นๆแหน่บ่ได้ดอก อืม คล้ายๆกับปอดชื้นนั่นล่ะพี่น้องคล้ายๆกันนั่นล่ะ บัดนี้ล่ะหายใจลำบากพี่น้อง หายใจลำบากแม่เมื่อคืนนี่ว่าซั้นตาลึตนซาด ขีดเสมหะในลำคอมันอุกขึ้นมาเช้าเดือน ตื่นมาก็ทาวิกให้เพิ่นสองรอบ ตื่นขึ้นมาทาให้เพิ่นสองรอบ พี่น้องเพิ่นจั่งนอนได้แหน่ เมื่อคืนนี่ก็ยังว่าแม่ทรมานแท้แค่หายใจบ่ค่อยออกว่าซั้นว่า หรือตนซาดลูกบัดมื้อนี้สิพาลูกไปซื้อ อ่า ยา มันมียาละลายขับเสมหะขยายหลอดลมอยู่ ยามอั่นมื้อเช้าแต่บ่มีไข้เด้พี่น้องแต่บ่ทันได้มีไข้ แต่ก็บ่แน่ ถ้าว่ายังบ่เซาก็น่าจะมีไข้ เพราะว่าเมื่อคืนเพิ่นเป็นมื้อแรกนะคะ ก็สิไปพาเพิ่นไปซื้อยา อ่า ละลายขับเสมหะจักหน่อยกับอั่นยาละขยายหลอดลมไว้ยามมื้อคืนนะคะ กิน เพิ่นเคยกินแบบนี้มาละเซาเดะพี่น้อง กินแบบนี้ละเซาหั้นนะ เออ เออ กินแบบนี้ละเซา มาแล้วบ่ลูก เปลี่ยนกางเกงขายาวไหนมาสวัสดีพี่น้องนำแหน่เบิ่งแหน่เออ ไปเอาอันผ้าเช็ดน้ำมูกมันย้อยยำย่างไปลูกไป ไป ไปหวีผมก่อนสิ รีบคักหลาย
หวี
หวีผมหน่อยค่ะ
หวีหวีหน้ามาอย่างเดียวห้ามปิดตรงนี้
อ่ะเอาออกเลยเดี๋ยวแม่มัดให้ใหม่
ไม่เอา
หวีเลยหวีเลย เดี๋ยวแม่มัดให้ใหม่ น้ำมูกเริ่มเลอยู่ เป็นเพราะว่าน้ำมูกมันบ่ไหลออกมาข้างนอกน่ะ ถ้ามันไหลใครอยู่ มันจะได้โล่ง อ่า อันนี้มันบ่ไหลไงทุกคน เออ เอาเจ้าเดือน ไปก่อนเด้อพี่น้อง ไปพ้อกันอยู่พุ่นละโลตัสเฮาอย่างน้อว่าสิมาซื้ออันโจ๊ก ไปต้มให้สาวน้อยเพิ่นบ่สบาย อ่ะ โจ๊กโจ๊กโจ๊กอีหล่าเอาเอารสใดลูก
เนาะเนาะ
เอาอันนี้ใช่ไหม อันนี้สองห่อเนาะ เออ อันนี้สองห่อ อันนี้อย่างเนาะโจ๊ก
บะหมี่
ฮะ
ซุปบะหมี่
มีไข่ด้วยนะลูก
ใส่ไข่ด้วย
เออ ใส่ไข่ นี่นี่โจ๊กแบบนี้ โจ๊กแบบนี้ก็มีพี่น้อง ซื่อสัตย์ เอาแบบนี้ไปด้วย เออ ซื่อสัตย์ โจ๊กครับ โจ๊กครับ
ไปซื้อขนมก่อน
มายามใดก็สิมาซื้อขนมอันนี้ล่ะ ขาดบ่ได้ ขนมหยังเธอ ขนมกุบ ขนมมาหมึกกรุบบ่
ไม่
อะไร
ไม่รู้
น้ำมูก อืม ขนม ขนมหมึกหมึกกรุบ บ่เอาติ
ถ้ากินเผ็ดก็ได้ อันนี้เผ็ด
อืม
อันนี้เผ็ด อันนี้มันจะออกหวานหวานเปรี้ยว
อ่า
อันนี้มันไม่เผ็ดนะ
ได้โจ๊กแล้วเด้อลูก โจ๊กสองห่อ
อันนี้มันจะออกหวานหวาน
เออ ได้โจ๊ก
เผ็ดนิดหน่อย
โจ๊กสองห่อ เอาใส่ไว้
เหมือนหมาล่าเลยเนี่ย
เออ เอาใส่ทำไม คุณนายเหมือนมาล่าก็ได้
ไหน
สวัสดี หิว ไป อีหยังอาหาร อาหารนั่น
มีอาหารหมาด้วยแม่
แมวอาหาร
อันนั้นคืออาหารหมานั่นน่ะ
เออ เนาะ เขาเจ้าเฮ็ดดีแฮง
มีอาหารหมาด้วยดูสิ
อันนี้อาหารแมว น่ารักมากทุกคน
มีอาหารหมา
นี่ อืม
อันนี้รถแต่เราไม่มีแมวอ่ะ เราไม่มีหมา มีแมว บ้านบ้านเรามีหมาสี่ตัว
เดี๋ยวเราไปเบิ่งอยู่ ไปเบิ่งช่องนั่นบัดนี้ มาเบิ่งช่องนี้ก่อนนะ มาเอาปลากระป๋องไปแกงมาหน่อย เอาปลากระป๋องไปแกง ซีเล็ก
แม่ถือเด้อนี่ตะกร้านี่
น้ำพริก น้ำพริกนรก น้ำพริกทูน่า อันนี้ยัง
ทาเด้อ แม่ถือตะกร้าด้วยนะเดี๋ยวไปเรียกขนมก่อน
ซีเล็กทูน่า ชุดลาบ ปลาทอดพิเศษชูชี เอาปลากระป๋องนะทุกคน อ่า ปลากระป๋องไปไว้แกงใส่ วุ้นเส้นนะคะ แกงใส่วุ้นเส้น วุ้นเส้นจากห่อก็จะ อึบเรียบร้อย
แม่ ออก
อืม
ลูกออกเต็มหนูอายเขาอะ
ดีแล้วดีแล้วเออ ไปกลับ
หนูอายเขา
เอามาม่าไหมนี่เธอ มาม่าเธอจะเอาไหม
ไม่หนูอายเขาอะขี้มูกออกเต็มเลย
เออ ดีดีดี ดีดีดี
เขาจะสั่งใส่
ให้ให้ออกเต็มเลยนั่นแหละดีแล้ว น้ำมูกขึ้นไหล ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เออ ดีแล้ว ดีแล้ว นั่นแหละดีแล้วลูก เดี๋ยวเอามาม่าก่อนพี่น้อง มาม่าเอาไหนยิบเลยแล้วแม่จะรีบกลับแล้วเนี่ย อ่ะ เผ็ดเอาไหมนี่รสเผ็ด เออบอบอเดี๋ยวกลับแล้วจะกลับแล้วมา มาจะกลับแล้ว อันนี้เนื้อหม่าล่า จะกลับแล้วจะกลับแล้ว อันนี้รสดั้งเดิมนะเย็นตาโฟ สองห่อ อันนี้ก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บเยาวราช เย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่เย็นตาโฟ ไป ไปกลับไปนี่